สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะเอาอาหารบ้านๆนะคะ แกงเห็ดนะคะ สไตล์ไทญ้อง่ายๆนะคะ กินกับไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะ กินให้มีความสุข เราก็จะมีความสุขแล้วนะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็นำเสนอแค่นี้ค่ะ เป็นช็อตสั้นๆเนาะ แกงเห็ดเราก็จะใส่น้ำย่านาง มีฟักทองนะคะ ใบแมงลัก แล้วก็มีใบ เห็ด3อย่างนะคะ เห็ดเข็มทอง เห็ดออรินจิ แล้วก็จะมีเห็ดฟางนะคะ เห็ด3อย่างก็จะมีประโยชน์นะคะ ต่อร่างกาย กินไปพร้อมกับไก่ย่างข้าวเหนียวก็อร่อยเต็มที่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยในวันสงกรานต์ ช็อตสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ